ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮา บรรยากาศชนบท นี่ ดอกคูนครับ ดอกคูน หน้าบ้านผมเลย เป็นไม้มงคลเด้อครับนี่ โอ้ย คุณเลยครับ หน้าบ้าน โอ้ย ออกดอกงามแฮงครับ ดอกคูนครับ สุดยอด นี่ครับ นี่ ดอกคูน โอ้ย งามแฮง งามแฮง หามาปลูกเด้อครับ เป็นไม้มงคล นี่หน้าบ้านเลยครับ นี่ครับ งามครับ นี่ดอกทองอุไรครับ ออกดอกตลอดปี นี่ อันนี้ต้นโมก ต้นโมก กำลังออกดอก เป็นนี่ ประทับใจดอกคูนนี่ครับ นี่ โอ้ย ประทับใจแฮงเด้อครับนี่ ดีใจ ปลูกแล้วมันออกดอก เพิ่นออกดอกคักๆ นี่ครับ